ใหญ่
ใหญ่ครับ
รุ่นนี้พร้อมเนาะ
รุดพี่น้อง
เฮ้ยไปตั้งสุรินทร์ ไม้ลัดอีกวันหนึ่งเด้อพี่น้อง มีดอกใหญ่ครับดอกใหญ่ สวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกรอบด้วยครับ รอบสายครับพี่น้องมานี่ วันนี้มันบรรยากาศเป็นตาหาเห็ดกันเลยมาอีกรอบด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าท่านได้เห็ดดอกพี่น้องยางมาเลย จักกัน
มาเฮ็ดเผิง
สองสามร้อยเมตรแล้วนะ
ผมพี่น้อง
ไปพี่น้องหาเห็ดน้ำกันครับว่าสิมานบ่รอบนี้ รอบแรกนี่ปูนตะกาเลยครับแต่เป็นรอบนี้สิคือบ่เนี้ยเก็บดอกนี้ก่อน นี่ ประเดิมประเดิมกระตากันเลย โอ้หลายดอกอยู่เขาจุ่มกันอยู่บนดอกเดียวดอกพี่น้อง
เฟด
โอเค พาพี่น้องเข้าป่าน้ำกันด้วยครับ ที่ใดคือรอบแรกบ่เนาะวันนี้รอบสองนี่เนาะ สำนี้ก็เอาได้แล้วเด้อครับ หายากหาซ่าปานนี้เห็น ซ้ำใดก็เก็บไปเบิดแล้วเด้อพี่น้องเลย อืม โอ้ กำลังงามๆด้วยนี่ กำลังพอดีกินเด้อครับ เป็นคำยอดนิยมเด้อพี่น้องพอดีกิน แสดงว่าเขาบ่ลงมาในหลุมนี่เนาะเห็ดก็เลยเหลือนี่เด้อดอก ออกน้อยแท้บ่ออกแหล่ปื้อๆเต็ม ฝั่งเลยเนาะ
หลุดในห้องหนึ่ง
เห็ดขม
คมได้หลายโบ
ว่ากำลังมาครับ
กำลังมา
ได้
ได้บ่
โอ้ยากไม่ใหญ่ก็เดินหาไม่ไม่เฮ็ดคมสิกัน
นะ
แต่มือ
สาย โอ้เห็ดทานสองสามดอกเห็ดขม
อืม
เพิ่งมาบ่
อืม ดอกงาม
ถามเพิ่นภาษาลาวเพิ่นก็บอกเขมรเนาะ เพิ่นนึกว่าเราเป็นเขมร
เพิ่นก็เว้าลาวบ่ได้
<laughs> แต่เขมรอีหลีสิเว้าลาวบ่ค่อยได้เด้ เว้าลาวบ่แข็งแรงครับ ช่วงนี้ก็เล็มๆเด้อครับ
งาม
มองละดอกสองดอก
คนก็หลายหลายพี่น้อง
ธรรมดาเนาะ ยามเฮ็ดออกอะ
เขาหากินหาอยากคือเรานั่น
หาอยู่หากินกันไป บ้านนอกแบ่งปันกันกินครับมี ผู้ใดตาดีก็ได้ซะแล้ว ผู้ใดมาหลังก็ได้น้อยไผมาก่อนก็ได้หลาย ดีหน่อยๆพอดีพองาม
ขาใหญ่
ดีครับอืม
กำลังออก
อืม อืมอืม
หน่วย
หน่อยครับนี่ ลองดู อืม
ดอกตะมุตะมิ
อันพังผาลงมาทับเอาลูกใต้คาทีเนี่ย
เออเนาะ
เด็กน้อยอัน อายุ ห้าขวบ มันนี่ก็ผู้น้องนั่นก็สามขวบก็ผู้น้องก็กิโลพอรอดวันนี้ก็สองร้อยกว่าเข็ม
โอ้
โอ้
นี่สองร้อยเฮ็ดมันบ่ทั่วต้นทั่วโตบ่เนาะ
มันก็คือมดอีกคนเนาะ
งามแท้เป็นมัน
มีดอกเดียว มารอเบิ่งเห็ดตับเต่าคือเก่าเด้อพี่น้องเพราะว่า ถ้าเห็ดขมบอกเห็ดตับเต่าเขาก็ต้องออกครับ แต่รอบ
ไม้ลับค่ะ
รอบนี้รู้สึกว่าสิมาเร็วโพด ถ้ามาช้ากว่านี้ก็สิดอกใหญ่กว่านี้อยู่แต่ว่า เห็ดตัวนี้เห็นแล้วคือต้องเก็บเลยเด้อครับ
จำนี่แหละพอดีแล้ว
ถ้าจงไว้ก็สิดอกใหญ่อยู่แต่ว่า มันมีเหตุผลครับจงบ่ได้ ตับเต่า โอ้ยว่าสิร้องเพลงให้พี่น้องฟังครับ จำเนื้อเพลงบ่ได้เด้อพี่น้องเลย พี่น้องมาร้องเพลงให้ฟังเนี่ยดิ บ่เสือดร้องเพลงเสียงดีบ่น้อ ร้องแล้วย่านพี่น้อง ปัดเครื่องนี้นะปัดเครื่องไปทางช่องอื่น นี่ดิมองหน่อยๆก็บ่นี่ เอาไปโหลดเนาะ
เห็นแล้วต้องเอา
เห็นแล้วก็เอาหมดแล้วมันก็บ่น้อยดอกพี่น้องถ้าว่าเปรียบ เปรียบใส่เห็ดแนวอื่นก็ถือว่าเขาดอกใหญ่เติบนั่นแหละ เก็บได้บ่ดอก ตัวนี้ไม้รับเด้อครับพี่น้อง บ่มีคนหูนำเลยไม้รับอีหลีเลย ไม้รับกันรับบ่แห้งดอก นี่เด้อ แต่มามืออื่นนี้ มามืออื่นสิดอกใหญ่จีดอกพี่น้องดอกงามๆเด้อ มาจำได้บ่มีผาดเด้อครับบางทีว่าถ้าเฮ็ดเพิ่งขมออกเขาสิออกเลย
ดอกกำลังพอกินอยู่
เออ เพื่อนแล้วคนก็คอมเมนต์นะว่าดึงขึ้นมาตัดขาเห็ดมันสิบ่เกิดอีก ผมเก็บอยู่นี่สิบกว่ารอบแล้วเด้อครับเห็ดนี่ บ่ว่าจักเทื่อ แต่ว่าฝนตกแต่ว่าเห็ดเพิ่งขมออกเขาออกเลย ผมก็เก็บดูจนจนจำได้นะ พี่น้องเบิ่งใกล้ๆลายดอกได้งวดนี้เนาะ
หลายดอกแต่ดอกน้อย
แต่ว่า ดอกน้อยย้อนว่ายังย้อนว่าผมมาเร็วโพด สุดเทื่อสิมาช้ากว่านี้
มันซ้ำนี่ มันมันดอกมันซ้ำนี่
เออ ก็ยังห้อยคนอย่างจนมุนๆเบิด
มันเป็นหลุม มันเป็นหลุมของมัน เขาย่าง
ไม่น่าเฮ็ดหยัง
ย่างมาหาโศก
ดอกหนึ่ง นี่ดอก เก็บแน่จากดอก เก็บแล้วก็ให้ขึ้นที่เก่าละ เฮ็ดดอกนั้นไปเลย ดอกน้อยๆก็มี แต่มันสิใหญ่กว่า ดอกน้อยๆ เห็ดตับเต่าตัวนี้เป็นเห็ดธรรมชาติเด้อครับ
พี่น้องบางคนเขาก็ว่า เห็ดปลูกบ่เพิ่น
เห็ด เชื้อมาปล่อยบ่ที่บ่ได้ปล่อยเด้อครับธรรมชาติ แต่บ่นี้นี่เก็บเก็บบ่ต่ำกว่าสิบเทื่อแล้วเด้อครับถ้าผม เก็บเห็ดตับเต่ามานี่บ่อนเดียวเดียวนี่ บ่อื่นก็ออกอยู่ห่างๆเนาะนี่เด้ ถ้าบ่นี้ออกสองเทื่อสามเทื่อบ่อื่นนี่ออกอยู่เทื่อนึง เทื่อนึงสองเทื่อขนาดแหละ
เชื่อเขาหลาย
อืม จะเป็นหย่อนอย่างกระบอกหูเลยมันรู้สึกว่าเห็ดออกดี
ก็ไม่เชื่อ
เนาะ ที่เดียวเอาลงเท่าไหร่ เก็บสักดอกเดียว เก็บไปทั้งจักดอก จักสี่ก็มาออกเนาะ แถวที่สนาฝนก็น้ำท่วมเบิดเด้อครับ
ได้ดอกกำลังพอกินเลยเนี่ย
ดอกกำลังพอดีค่ำเนี่ย นี่ดู โอ้น้ำด้วยต้นน้ำเลย แต่ดอกนี่กำลังพัดพอดีเลยครับพัดน้ำมันหอยเลยพี่น้อง พี่น้องนั่นก็เก็บเอง เก็บได้ปะ
ไม่หนีบ
ไม่หนีบ น้ำน้ำหน้านี่ ต้นเดียวไว้แล้วเนี่ย ลืม
ไม่ได้ถ่ายรูป
สนิทพอดีเนาะ
อืมพอดี
โอ้บงเดียวนี่หลายสิบดอกอยู่ด้วยพี่น้อง
อืม โอ้ยงามกำลังพอดีเลยพี่น้อง
พอดีกินเลยครับ
พอดีกินเลย
ผัด
หมูเดียวด้วยค่ะ
พี่น้องก็อยากได้น้ำ เนาะเห็ดตับเต่าก็ได้ก็บ่คู่กันดอกครับเพราะว่าเห็ดมันก็ นี่สิได้พ่อโลบ่นี่
หมูเดียวนี่ลายดอกเลย
เดี๋ยว ญี่ปุ่นสาวนิติสานพะลุยคือว่าบ่ออก ไปซองเมืองบ่เห็นเลย ถ้าไปมื้อเช้าเฮาก็บ่ได้ซองเนาะ
มันออกดอกว่า อืม
ไม้รับวันที่สองเลยครับ วันนี้ก็ออกคักกันได้อื้อ โอ้ยหลุดเดียวกันเลยเนาะ
หมุนเดียวกันเลย
เขามาใส่อีก มือหนึ่งนี่งามแห้ง
โอ้กำลัง ก็แป๊กเลย
บนนี้นะครับผมก็เก็บเป็นเกือบเกือบร้อยดอกนะครับบนเดียวนี่ นี่รอบนี้ถือว่าออกลายแต่ว่าดอกบ่ใหญ่ ที่บ่ใหญ่กันย้อนว่ามาไว้อะล่ะ ที่เป็นกิโลอยู่เลยเนาะ
โอ้บนเป็นแป้นก็เก็บมวนแน่เนาะ
นี่มองนี่แล้วเก็บมวนเปลี่ยน
คนอื่นก็หก
นี่บอนเดียวนี่แหละ
ดุดดุดพี่น้อง
เอ้ยไปทั้งสุรินทร์แห่งดูดเอาเลยครับ
ดุดเอาน้ำอุ่มใหม่ หกคนใดก็บอกว่าหก
ไม่บวายอ่ะ พวกก็ได้กระดูด <laughs> อาชีพเนาะพี่น้อง ออกซะไส้เลยเห็ด ไปป่าเนาะ ดีแล้ว
ลูกซ้ำนี่กำลังพอแกงเลย
พอดีกินบ่ พี่น้องมารอเบิ่งปลาเห็ดละโงกเจอไข่เลยครับ
พอไข่หนึ่งเดียว
ไข่เดียวขอล้อ
เครื่องไฟกำลังสิออก
ละโงกเหลืองแถวนี้บ่ต้องพิสูจน์ดอก
อืม
ปลานี่ละโงกเหลือง ไข่เดียวแสดงว่าเห็ดละโงกหยอกเนาะ เห็ดเพิ่งเข้าพี่น้องกำลังเห็นครับปีนี้ ดอกเดียว นี่
เอ้ย
เห็ดเพิ่งดีด้วยครับนี่
เห็ดผึ่งหวานเห็ดผึ่งแซ่บ
เห็ดเพิ่งหวาน
ที่สุดเลยค่ะ
แซ่บกว่าหมู่เขานำบ่
แซ่บกว่าหมู่
วันนี้ได้แต่เห็ดเผิงกับเห็ดละโงกไข่หนึ่ง ตัวนี้ก็ไม้รับอีกวันหนึ่งด้วยพี่น้อง อันนี้ดอกใหญ่ครับดอกใหญ่หลังดำๆเนาะ แต่รอบนี้ออกบ่หลาย
โอ้
มีใหญ่เลย
ใหญ่ค่ะ
จะรุ่นนี้ท้องเนาะ
เออ มันได้ดินเขาดีเขาก็ดอกใหญ่
ดี ดอกดอก ดอกเดียวนะสองดอกทำไม ก็แสดงว่ามีคนมาเก็บแล้วเนาะมาเห็นเนาะ ถ้ามีคนมา ถ้ามีคนยางผ่านมาเขาก็เห็นแล้วดอกใหญ่ปานนี้
โอเคซ้ำนี่ว่ามัน
นี่ดอกน้อยๆคือเอาไว้ น้อยไว้เลย เดี๋ยวเข้าบ้านได้ครับทีนี้ นี่รอบสองพี่น้องได้เห็ดตับเต่าครับหลายเติบอยู่ครับเห็ดตับเต่า แต่ดอกกำลังงามเลย กำลังตะมุตะมิเลยครับนี่
กำลังงามพี่น้องกำลังพอกินเลยค่ะนี่
เออกำลังงามเลย บ่มีแก่ข้อดอกมีแต่เห็ดกำลังเกิดกำลังออกเห็ดกำลังออกเนาะตับเต่า พอเห็ดพวกนี้เขาอยู่ออกพร้อมกันเลยครับเห็ดเผือกกลมกับเห็ดตับเต่าอยู่ออกพร้อมกันเลย
เข้าบ้านก่อนพี่น้อง
เข้าบ้านก่อนครับพักผ่อนก่อนเพราะว่า มาแตะเสา
สองรอบแล้วค่ะมื้อนี้
รอบสองตอนนี้ก็เกือบเกือบบ่ายสามแล้วครับรอบที่สองนี่ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามและชมนะครับขอบคุณที่ ให้กำลังใจครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่ คอมเมนต์มาเรียนน้ำกันด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ